นี่เป็นภาพที่แฟนบอลสโมสรเฟเนบาเช่แชมป์ลีกตุรกีฤดูกาลล่าสุดเปิดศึกปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจปราบจลาจลหลังไม่พอใจคำตัดสินของศาลตุรกีที่พิพากษาจำคุกประธานสโมสรพร้อมกับผู้เกี่ยวข้องอีก ยี่สิบห้า คน กรณีพัวพันกับการล้มบอลอย่างน้อย สิบเก้า แมตช์ โดยหากผิดจริงเฟเนบาเช่อาจถูกริบแชมป์และปรับตกชั้นด้วยเช่นเดียวกับทีมแถวหน้าอย่างแทรบซอนสปอร์และเบซิกตัสก็โยงใยกับการล้มบอล ทำให้นายกรัฐมนตรีตุรกีลงความเห็นว่านี่คือรอยด่างครั้งสำคัญที่สุดในลีกฟุตบอลตุรกี และยังไม่แน่ว่าฤดูกาลใหม่
Uluslararası
สองพันสิบเอ็ด
bu noktadaki vizyonumuza
ถึง สองพันสิบสอง จะเดินหน้าได้หรือไม่ และจะวุ่นวายแค่ไหน
leke gelmesin. Uluslararası camiada lekelenmeyelim.
ล้มบอลและพนันฟุตบอลถูกเปรียบกับเชื้อโรคร้ายที่เกาะกินไปทุกพื้นที่ลูกหนังแม้กระทั่งฟุตบอลโลก สองพันสิบ ที่แอฟริกาใต้แมตช์ที่ไนจีเรียแพ้ให้กับกรีซในรอบแบ่งกลุ่ม หนึ่งต่อสอง ก็ถูกฟีฟ่าสอบสวน หลังจากนั้นเซป แบรตเตอร์ประธานฟีฟ่าประกาศให้เรื่องล้มบอลเป็นวาระแห่งโลกถ้าผิดจริงก็มีโทษแบนตลอดชีวิตสถานเดียว กรณีเดียวกัน มิเชล พลาตินีบอสใหญ่ยูฟ่าตามติดเรื่องนี้ประสานความร่วมมือและข้อมูลกับอินเตอร์โพลหรือตำรวจสากล โดยฤดูกาล สองพันเก้า ถึง สองพันสิบ พบเกมแชมเปี้ยนส์ลีกและยูฟ่าคัพ สิบห้า นัดรอบคัดเลือกมีการล้มบอล ซึ่งหวยไปออกที่ชาติยุโรปตะวันออกทีม เอฟ เค โปเบดาจากมาซิโดเนียถูกแบนจากยุโรป ห้า ปี ส่วนประธานสโมสรห้ามยุ่งเกี่ยวตลอดชีวิต ฤดูกาลเดียวกันพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นเป้าโจมตีจากเซียนบอลเอเชียร้อนถึง เอฟ เอ วางแผนตรวจสอบร้านพนันถูกกฎหมายเข้มงวด เช็คการไหลเวียนเงินเข้าออกระหว่างประเทศและออกกฎเหล็กนักบอลห้ามเล่นพนันเด็ดขาด ข้ามมาที่ทวีปเอเชียเมื่อสัปดาห์ที่แล้วฟุตบอลเคลีกของเกาหลีใต้กำหนดมาตรการระบบขึ้นชั้นและตกชั้นของทีมต่างๆใหม่หลังจากเกิดปัญหาล็อกผลแข่งขัน โดยที่จองจองควานศูนย์หน้าสโมสรโซลยูไนเต็ดแขวนคอตายเมื่อปีที่แล้วจากการเข้าไปพัวพันกับการล้มบอล ไม่ต่างจากที่ไชน่าซูเปอร์ลีกของจีนพรรคคอมมิวนิสต์จีนต้องลงมาล้วงลูกเองหลังจับกลุ่มนักเตะล้มบอล สิบหก คนลีกอาชีพดำดิ่งส่วนแรงกิ้งฟีฟ่าจากเคยรุ่งโรจน์รวมศึกเวิลด์คัพปี สองพันสอง ตกต่ำถึงอันดับที่ เก้าสิบเจ็ด มาแล้ว ขณะที่วีลีกเวียดนามมาตกต่ำล้มเหลวตั้งแต่ปี สองพันหก เพราะปัญหาล้มบอล ฟานวันเกินศูนย์หน้าทีมชาติถูกจับกุมพร้อมเพื่อนนักเตะอีก สี่ คนข้อหาล้มบอลซีเกมส์ที่ฟิลิปปินส์และยังมีผู้ตัดสินหลายคนที่ต้องคดี แม้กระทั่งไทยพรีเมียร์ลีกของเราก็มีกลิ่นไม่ค่อยดีเหมือนกันโดยฝ่ายจัดการแข่งขันและสมาคมฟุตบอลเขียนเสือไว้ล่วงหน้า หากพบหลักฐานใครมีเอี่ยว ทางผู้ตัดสินหรือนักเตะจะถูกลงโทษสถานหนัก กรณีล้มบอลนี้ มิเชล ปลาตินีบอสใหญ่ยูฟ่าเคยให้สัมภาษณ์ไว้น่าสนใจว่า การกำจัดให้สิ้นซากนั้นทำไม่ได้ ตราบที่คนในวงการยังเห็นค่าของตนน้อยกว่าค่าของเงิน